วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาจีน เกี่ยวกับของใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน และคนที่เราเจอในชีวิตประจำวันกันนะคะ คำเหล่านี้สำคัญมาก เพราะเราจะใช้พูดถึงสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า โทรศัพท์ โต๊ะ หรือคนที่ทำงานในอาชีพต่างๆ เช่น หมอ ครู เพื่อนร่วมงาน พนักงานเสิร์ฟ และอื่นๆ 东西东西สิ่งของ ของใช้ หรือของต่างๆ你带了什么东西คุณเอาอะไรมาบ้าง衣服衣服เสื้อผ้า我想买一件衣服ฉันอยากซื้อเสื้อผ้าหนึ่งตัว鞋鞋รองเท้าผ้าใบ你的鞋真漂亮รองเท้าของคุณสวยมากเลย钱钱เงิน我没有钱了ฉันไม่มีเงินแล้ว手机手机โทรศัพท์มือถือ我的手机不见了โทรศัพท์ของฉันหายไปแล้ว电脑电脑คอมพิวเตอร์他在用电脑工作เขากำลังใช้คอมพิวเตอร์ทำงาน电视电视โทรทัศน์晚上我喜欢看电视ตอนเย็นฉันชอบดูทีวี桌子桌子โต๊ะ桌子上有一本书บนโต๊ะมีหนังสือหนึ่งเล่ม椅子椅子เก้าอี้请坐在椅子上กรุณานั่งบนเก้าอี้ 门门ประตู 请关门กรุณาปิดประตูด้วย 窗户窗户หน้าต่าง 窗户开着หน้าต่างเปิดอยู่ 房间房间ห้อง 这是我的房间นี่คือห้องของฉัน 厕所厕所ห้องน้ำ 厕所在哪ห้องน้ำอยู่ที่ไหน 洗手间洗手间ห้องล้างมือ หรือห้องน้ำ我想去洗手间ฉันอยากไปเข้าห้องน้ำ
医生หมอ 医生หมอ我去看医生了ฉันไปหาหมอมาแล้ว 护士พยาบาล 护士พยาบาล 护士很忙พยาบาลยุ่งมาก 学生นักเรียน 学生นักเรียน 我是学生ฉันเป็นนักเรียน 老师คุณครู 老师คุณครู 她是我的老师เธอคือคุณครูของฉัน 同学เพื่อนร่วมชั้น 同学เพื่อนร่วมชั้น 我和同学一起学习ฉันเรียนกับเพื่อนร่วมชั้น 同事เพื่อนร่วมงาน 同事เพื่อนร่วมงาน 我和同事一起吃饭ฉันกินข้าวกับเพื่อนร่วมงาน 服务员 พนักงานบริการ 服务员 พนักงานบริการ 服务员，请来一下。คุณพนักงานคะ รบกวนมาหน่อยค่ะ 商人 นักธุรกิจ 商人 นักธุรกิจ 我爸爸是商人。พ่อของฉันเป็นนักธุรกิจ 工作人员 พนักงาน 工作人员 พนักงาน 这里的工作人员很好。พนักงานที่นี่ใจดีมาก 人 คน 人 คน 那里有很多人。ที่นั่นมีคนเยอะมาก
男人男人ผู้ชาย那是一个男人นั่นคือผู้ชายคนหนึ่ง女人女人ผู้หญิง这个女人是我妈妈ผู้หญิงคนนี้คือแม่ของฉัน孩子孩子เด็ก孩子们在玩เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่小朋友小朋友เด็กน้อย小朋友很可爱เด็กน่ารักมาก老人老人คนแก่我看到一个老人ฉันเห็นคุณตาคนหนึ่ง朋友朋友เพื่อน他是我的朋友เธอเป็นเพื่อนของฉัน家人家人คนในครอบครัว我和家人住在一起ฉันอยู่กับครอบครัว妻子妻子ภรรยา她是我妻子เธอคือภรรยาของผม丈夫丈夫สามี她的丈夫很高สามีของเธอตัวสูงมาก爷爷爷爷ปู่หรือตา我爷爷今年八十岁คุณปู่ของฉันปีนี้อายุแปดสิบปี奶奶奶奶ย่าหรือยาย奶奶做的饭很好吃ข้าวที่ย่าทำอร่อยมาก哥哥哥哥พี่ชาย我哥哥在上大学พี่ชายของฉันเรียนมหาวิทยาลัย弟弟弟弟น้องชาย弟弟喜欢踢足球น้องชายชอบเล่นฟุตบอล 姐姐姐姐 พี่สาว 我姐姐是老师 พี่สาวของฉันเป็นครู 妹妹妹妹 น้องสาว 我没有妹妹 ฉันไม่มีน้องสาว 狗狗 สุนัข 我家有一只狗 บ้านฉันมีหมาหนึ่งตัว 猫猫 แมว 这只猫很乖 แมวตัวนี้น่ารักมาก 鸟鸟 นก 树上有很多鸟 บนต้นไม้มีนกหลายตัว 鱼鱼 ปลา 我不吃鱼 ฉันไม่กินปลา 天气天气 สภาพอากาศ 今天的天气很好 อากาศวันนี้ดีมาก 下雨下雨 ฝนตก 外面下雨了 ข้างนอกฝนตกแล้ว 下雪下雪 หิมะตก 冬天会下雪 ฤดูหนาวจะมีหิมะตก 刮风刮风 ลมพัด 今天刮大风 วันนี้ลมแรงมาก 热热 ร้อน 今天很热 วันนี้ร้อนมาก 冷冷 หนาว 我觉得有点冷 ฉันรู้สึกหนาวนิดหน่อย 晴晴 อากาศแจ่มใส 明天是晴天 พรุ่งนี้อากาศแจ่มใส 阴阴 มืดครึ้ม 现在是阴天 ตอนนี้อากาศครึ้ม 蓝色蓝色 สีฟ้า我喜欢蓝色的衣服 ฉันชอบเสื้อผ้าสีฟ้า 红色红色 สีแดง 这个苹果是红色的 แอปเปิลลูกนี้เป็นสีแดง 白色白色 สีขาว 这只猫是白色的 แมวตัวนี้สีขาว 黑色黑色 สีดำ我有一辆黑色的车 ฉันมีรถสีดำคันหนึ่ง 绿色绿色 สีเขียว 草是绿色的
หญ้าเป็นสีเขียว 黄色黄色สีเหลือง 香蕉是黄色的กล้วยเป็นสีเหลือง
好吃 อร่อย ของกิน 好吃 อร่อย ของกิน
这个面条很好吃。
บะหมี่ชามนี้อร่อยมาก
好喝
อร่อย เครื่องดื่ม
好喝
อร่อย เครื่องดื่ม
这个果汁很好喝。
น้ำผลไม้นี้อร่อยมาก
漂亮
สวย
漂亮
สวย
她很漂亮。
เธอสวยมาก
帅
หล่อ
帅
หล่อ
他是一个很帅的男人。
เขาเป็นผู้ชายที่หล่อมาก 高 สูง 高 สูง
我哥哥很高。
พี่ชายของฉันตัวสูงมาก
矮
เตี้ย
矮
เตี้ย
他比我矮。
เขาเตี้ยกว่าฉัน
胖
อ้วน
胖
อ้วน
我最近胖了。
ช่วงนี้ฉันอ้วนขึ้น
瘦
ผอม
瘦
ผอม
他很瘦。
เธอผอมมาก
快
เร็ว
快
เร็ว
你跑得很快。
คุณวิ่งเร็วมาก
慢
ช้า
慢
ช้า
他说话太慢了。
เขาพูดช้าจังเลย
新
ใหม่
新
ใหม่
我买了一台新电脑。
ฉันซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่
旧
เก่า
旧
เก่า
这本书很旧了。
หนังสือเล่มนี้เก่ามากแล้ว
大
ใหญ่
大
ใหญ่
我有一个大房间。
ฉันมีห้องใหญ่อยู่ห้องหนึ่ง
小
เล็ก
小
เล็ก
这个小手机太小了。
โทรศัพท์เครื่องนี้เล็กเกินไป
长
ยาว
长
ยาว
这条路很长。
ถนนสายนี้ยาวมาก
短
สั้น
短。
สั้น他的头发很短ผมของเขาสั้นมาก 近ใกล้ 近ใกล้我家离学校很近โรงเรียนอยู่ใกล้บ้านฉันมาก 远ไกล 远ไกล公司离这里很远บริษัทอยู่ไกลจากที่นี่มาก
容易ง่าย 容易ง่าย这个问题很容易คำถามข้อนี้ง่ายมาก难ยาก难ยาก中文不难ภาษาจีนไม่ยาก高兴ดีใจ高兴ดีใจ今天我很高兴วันนี้ฉันดีใจมาก快乐มีความสุข快乐มีความสุข祝你生日快乐ขอให้คุณสุขสันต์วันเกิด累เหนื่อย累เหนื่อย我今天很累วันนี้ฉันเหนื่อยมาก忙ยุ่ง忙ยุ่ง我这几天很忙ช่วงนี้ฉันยุ่ง 饿หิว 饿หิว我饿了我们去吃饭吧ฉันหิวแล้วไปกินข้าวกันเถอะ渴กระหาย渴กระหาย我口渴了想喝水ฉันกระหายน้ำอยากดื่มน้ำ病ป่วย病ป่วย他生病了不能来上课เขาป่วยเลยมาเรียนไม่ได้舒服สบาย舒服สบาย今天的天气很舒服อากาศวันนี้สบายมาก爱好งานอดิเรก爱好งานอดิเรก我的爱好是画画งานอดิเรกของฉันคือการวาดภาพ
音乐ดนตรี 音乐ดนตรี我喜欢听音乐ฉันชอบฟังเพลง 歌เพลง 歌เพลง我最喜欢这首歌ฉันชอบเพลงนี้มากที่สุด 唱歌ร้องเพลง 唱歌ร้องเพลง他唱歌唱得很好听เธอร้องเพลงเพราะมาก 跳舞เต้นรำ 跳舞เต้นรำ他们在跳舞พวกเขากำลังเต้นรำ画画วาดภาพ画画วาดภาพ我姐姐喜欢画画พี่สาวของฉันชอบวาดภาพ看电影ดูหนัง看电影ดูหนัง我周末去看电影วันหยุดฉันจะไปดูหนัง看电视ดูทีวี看电视ดูทีวี我每天晚上看电视ฉันดูทีวีทุกเย็น玩游戏เล่นเกม玩游戏เล่นเกม弟弟在玩游戏น้องชายกำลังเล่นเกม上网เล่นเน็ต上网เล่นเน็ต我晚上喜欢上网ฉันชอบเล่นอินเทอร์เน็ตตอนกลางคืน发短信ส่งข้อความ发短信ส่งข้อความ我给你发了短信ฉันส่งข้อความหาคุณแล้ว 照相拍照ถ่ายรูป 照相拍照ถ่ายรูป我们一起去拍照吧พวกเราไปถ่ายรูปด้วยกันเถอะ旅游ท่องเที่ยว旅游ท่องเที่ยว我想去中国旅游ฉันอยากไปเที่ยวประเทศจีน运动กีฬา运动กีฬา我喜欢运动ฉันชอบเล่นกีฬา打篮球เล่นบาสเกตบอล打篮球他每天放学后打篮球เขาเล่นบาสหลังเลิกเรียนทุกวัน。